เช่นเดียวกันครับกับตัวอย่างเสียงพากย์ของอสูรข้างขึ้น เพลงเปิดของบทหมู่บ้านช่างตีดาบครับก็ถูกปล่อยออกมาในรายการเดียวกัน ในชื่อเพลงว่าคิสึนะโนะคิสกิแปลไทย ปาฏิหาริย์แห่งสายสัมพันธ์ เป็นความยาว 34 วินาทีครับ ซึ่งครั้งนี้ครับทั้งดาบพิฆาตอสูรและตัวศิลปินเอง ต่างเสริมบารมีของกันและกันครับ กับวง Man with a Mission ซึ่งเคยมีผลงานชื่อดังกับ Boku no Hero Academia ครับ และ Vinland Saga ร่วมกับนักร้องสาว milet จากโอซามะแรงกิ้งและ Fate Go Babylonia ครับ สงสัยเพลงเปิดนี้คงจะเปิดตัวเต็มๆในโรงภาพยนตร์เลยครับ ดูจะเป็นการร่วมมือกันครั้งยิ่งใหญ่มากครับ กับเพลงเปิดเดียวที่มีถึง 2 ศิลปินด้วยกัน แต่ เอาเพลงนี้จริงเหรอครับ ผมถามจริงนะ จะเอาเพลงนี้จริงๆเหรอครับ ใครเป็นคนแต่งเพลงนี้ครับ โอเค ตอนนี้ผมอาจจะยังว่าอะไรแบบเต็มปากเต็มคำไม่ได้มากนะครับ เพราะว่าตัวเพลงเองก็เพิ่งออกมาเป็นแค่ส่วนหนึ่ง 34 วินาทีเอง ซึ่งน่าจะเป็นท่อนฮุกท่อนทีเด็ดแล้วใช่ไหมครับ ที่เอามาโปรโมทเนี่ย และนี่คือสีหน้าของผมตอนที่ได้ฟังเพลงนี้เป็นครั้งแรกครับ เดี๋ยวผมจะรอฟังเพลงเต็มอีกทีหนึ่งครับ อาจจะเข้าหูกว่านี้ก็ได้ แต่ 34 วินาทีนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็น 34 วินาทีที่ไม่เข้ากับธีมของยายบะเลยอะไม่นำเนื้อหาใจความสำคัญของเพลงนะครับ เพราะว่าฟังไม่ออกอยู่แล้ว เอาแค่โทนทำนองเมโลดี้และอารมณ์ใน 34 วินาทีดังกล่าวก่อน ผมฟังแล้วนึกถึงอะไรรู้ไหมครับ ผมฟังแล้วนึกถึงอนิเมะโชเนนผจญภัยท่องเที่ยวปลุกใจแบบหน่อมแนมล้านลา ผมเห็นภาพ ผมฟังเพลงนี้แล้วผมเห็นภาพซาโตชิกำลังวิ่งวิ่งอยู่ในป่าแล้วยืนรับถ้วยโปเกมอนแชมเปี้ยนขึ้นมาเลยอะแบบ ตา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 คือแบบเอางี้จริงเหรอ สิ่งที่มันขาดไปคือ ความ dark ความเข้มข้น ความจริงจังครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ของยายบะ อย่างซีซั่น1เนี่ยก็มีกูเรงเกะตามมาด้วยโฮโมระครับอาเคโบชิ และเซนเคลเซนกะ ซึ่งท่อนฮุกมันมีจังหวะที่หนักหน่วง ติดหู และเข้าธีมกับบทนั้นๆ แต่คิซึนะโนะคิสกิคืออะไรอะคือตรงไหนอะยังไงอะผมไม่รู้สึกว่ามันเข้าธีมกับหมู่บ้านช่างตีดาบเลยอะที่มันควรจะ มีความลึกลับแบบหมู่บ้านลับแลหน่อยไหม มีความ dark หน่อยไหม หรือใส่ความน่ารักกุ้งกิ้งของเสาหลักความรักไปหน่อยก็ดีไหม 34 วินาทีที่ฟังมาคือ ผมไม่รู้สึกประทับใจอะไรเลยอะด้วยความที่ศิลปินทั้งสองต่างมีสไตล์เพลงที่ออกแนว cheer up ให้กำลังใจอยู่หน่อยๆหรือเปล่าครับ มันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ โอเค ถ้าจะแต่งเพลงออกมาแนว cheer up ในบทนี้ทำได้ครับ แต่ใส่ความ dark ความหม่นหม่นลงไปหน่อยก็ดีครับ ในความเห็นผมนะ ตอนนี้ที่ฟังมารู้สึกมัน chill เกินไปครับ ก็หวังว่าเพลงเต็มจะทำให้ผมหน้าแตกได้นะครับผม